สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันกับหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับการตักดินใส่ดัมหกล้อครับ <laughs> แต่หมดแล้วครับ หมดที่ลง โอ้ หมดที่ลงแล้วนี่ ยังไม่ถึงครึ่งวันเลย สระเขาก็ไม่เสร็จ <laughs> ดินไม่หมดครับจากสระ ดินไม่หมด เอา เที่ยวสุดท้ายแล้วครับนี่ ทีมงานก็จอดรอกันอยู่ ทำไงจะหมดดินให้เขานี่ สระลูกนี้ก็ได้ 100 กว่าเที่ยวแล้ว ก็เหลืออีกประมาณ 50 เที่ยวก็น่าจะหมด แต่ไม่มีที่ลงครับ ไม่มีที่ลง หมดที่ลง ตรงนี้เราก็มาวิ่ง โอ้ สามรอบแล้วครับนี่ นี่รอบที่ 3 ในหมู่บ้านนี่ลงจนเต็มหมดแล้วครับ รอบที่ 3 แล้ว ก็มีทีมงานอื่นเขามาวิ่งลงมั่งนะครับ ก็เลย <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อย งานก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ครับ ชาวบ้านก็ไม่ค่อยลงดินเท่าไหร่ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีมั้งเนาะ <laughs> เอาไปใส่กลับบ้านครับนี่ ใส่กลับบ้านคนละเที่ยว แค่นี้เองหมดแล้ว สุดท้ายแล้วครับนี่ ดินเหลือนี่ ประมาณตรงนี้ มาถึงช่วงหนึ่งช่วงรถครับ ประมาณ 50-60 เที่ยวนี่แหละ โอ้ สระเขาก็ไม่หมด ไอ้ที่เราลูบเบาๆไม่ใช่อะไรหรอกครับ <laughs> กลัวภาพจะสั่นครับ <laughs> กลัวภาพจะสั่นกลัวติดกระจกก็จะโยกดึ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 ก เราก็เลยลูบเบาๆครับ เรียบร้อยไม่มีที่ลงแล้วครับ เอาไป ทีมงานก็พากัน ออกไปแล้ว กลับบ้านคนละเที่ยว เอาไงดีดินไม่หมด ไว้มาเอารอบหลังมั้ง <laughs> เดี๋ยวขอลงไปคุยกับเจ้าของสระกันครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ